ในความคิดผมเราก็ตัวเล็กแล้วเหมือนเราใช้ความฉลาดในการเล่นเราเจอคนตัวใหญ่ก็คือเราแบบจะมาปะทะไม่ได้เราก็ต้องแบบออกบอลเร็วขยับตัวเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมยังไม่เคยได้ไปแบบ ในประเทศเขาจริงๆยังไม่เคยที่แบบไปยังไปซ้อมไปลองแบบเห็นเขาจริงๆว่าเรายังไม่อยากเป็นคนแรกอยากไปเหมือนแบบเปิดร่องให้คนอื่นนะครับคือเปิดร่องให้เด็กๆแล้วเพื่อนๆหรือไม่พี่ๆคนอื่นคือเหมือนแบบได้ไปเล่นคนแรกเหมือนแบบก็จะเป็นมืออาชีพให้มากขึ้นก็คือแบบอยากเห็นวิธีการของเขาว่าเขาทำไงเป็นมืออาชีพยังไงลีกของเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยทำชื่อเสียงให้แบบ ประเทศชาติแล้วแบบวงตระกูลของผมทำให้ชื่อเสียงกลับมาถึงแบบ บี ซี เทโรแล้วเหมือนแบบ หลายๆหลายๆคนนะครับก็ผมคิดว่าก็ จะทำให้ดีที่สุดหรอพี่ก็แบบจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างนี้แต่ถ้าแบบเราเข้าตาเขาจริงๆก็เหมือนแบบโชคดีมากครับอยากออกไปเล่นต่างประเทศอยู่ ก็ผมจะทำให้ดีที่สุดครับเพื่อ คนไทยแล้วเพื่อเพื่อความพัฒนาของประเทศนะการซ้อมมื้อแรกของผมก็เหมือนแบบเขาจริงจังแล้วเหมือนแบบทุกคนเขาเป็นมืออาชีพมากสโมสรเขาเป็นมืออาชีพมากครับผมจะเรียนรู้แล้วเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ดีที่สุดครับเพื่อกลับไปสู่พัฒนาให้ฟุตบอลไทยครับ
そこエヌジーですね。大丈夫。
คอนนิจิวะ วันนี้ผมรู้สึกดีใจมากครับ ที่ผมได้มา อยู่ ทีมนี้แล้วก็มีความสุข ผมจะพยายาม ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ เราจะสู้ไปด้วยกันครับ นามาระอาริกาโต
ซัปโปโรจะอยู่ในชุดสีขาวครับชาทิพย์หลุดขึ้นมาแล้วครับทางซ้าย พาบอลลุยขึ้นมาก่อนกดทิ้งไปเลยบอลไม่ได้ครับมาที่ชาทิพย์ใหม่ ชาทิพย์จะพลิกโดด กลับมาทางอิชิคาวะชาทิพย์ อ่าวันนี้พลิ้วจริงๆครับชาทิพย์จะลุยเข้าไปเจอกับดุ๊ก
ได้กระชากพาขึ้นมาครับเจโบขยับทำทางให้ชนาธิปโยกตัดในเข้ามาชนาธิปสงกระสิน เอาละครับโบทรอยชนาธิปเกี่ยวได้ครับชนาธิปช่องซ้ายโอ้โหไม่ทะลุครับส่งต่อเฮียวโตะต่อส้นมาชนาธิปไปสู่เส้นหลังแล้วครับชนาธิปดึงเข้าขวาล็อกมาซ้ายชนาธิปโอ้โหโดนทีฟุกุโมริจ่ายยัดมาโบทรอยได้ยิงก็โดนปั๊มสองต่อศูนย์ คนชนาธิปเอาเป็นอินาโมโตะครับอยู่ไหนชนาธิปให้มาชนาธิปคล้องมุมแคบไม่มีครับกลับมาได้ยิง
パンチングしてチャナティップかわしてシュート。途中からふたりが入っています。さあこのキープ力、チャナティップから J に渡って J のシュート。
สวัสดีครับ ผมเจชนาธิปสงกระสินครับ ให้มินาซังโบคุ私はชนาธิปเดどうぞよろしくお願いしますก็ ผมสวัสดีแฟนบอลฟรอนตาเล่ทุกคนนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ผมชื่อเจชนาธิปสงกระสินนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีเล่นกองกลางครับ ก็ ผมจะโชว์ความสามารถที่ผมมีและทุ่มเท เพื่อฟรอนตาเล่ครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับโอกาสที่ให้มา ก็ เวลาผมอยู่ฝ่ายตรงข้ามเจอทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ผม เหนื่อยตลอดเลยครับเป็นทีมที่ เก่งมากๆครับ เพื่อนร่วมทีมใหม่ของผมก็น่าจะ หวังว่าจะต้อนรับผมดีครับ ผมก็รู้จักหลายคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกงโกะนากามุระนะครับซึ่งเป็นไดเซมไปของ ฟรอนตาเล่เป็น legend นะครับ ยูโคบายาชินะครับเรนโดดามิยาว เยนากะครับแล้วก็ โอชิมะครับ ซึ่ง ก็ได้เจอกับเขาค่อนข้างบ่อยครับก็รู้สึกเป็นเกียรติที่จะได้ร่วมงานกันครับ ตั้งแต่ผมไปปีแรกปีสองพันสิบเจ็ด ผมก็ไปขอแลกเสื้อกับเกงโกะนากามุระครับ รูปยังมีอยู่ใน อินสตาแกรม เลยครับก็ผมรู้สึกชื่นชอบในสไตล์การเล่นของเขา ถึงเขาจะมีอายุค่อนข้างมากแต่ทำไมเขาถึงเก่งขนาดนั้น เหมือนตอนที่ผมอยู่ทีมคอนซาโดเรซัปโปโรครับผมมีทั้งชินจิโอโนะ เจโบทอย แล้วก็ อินาโมโตะครับซึ่งตอนตอนนั้นผมอยู่ก็อายุเขาก็แบบสามสิบหก สามสิบเจ็ด ตั้งแต่ปีสองพันสิบเจ็ดใช่ไหมฮะ แม้กระทั่งเกงโกะนากามุระเองก็สามสิบหก สามสิบเจ็ดเนี่ยแต่ว่าทำไมเขาถึงเล่นได้เก่งขนาดนี้ก็รู้สึก เราอยากเก่งแบบเขา บ้างครับ ผมว่าทุกอย่างเลยครับ การท้าทายก็คือการแข่งขันกับเพื่อนร่วมทีม การแข่งขันกับทีมอื่นและการแข่งขันที่จะต้องไปเจอกับทีมเก่าครับน่าจะเป็นความท้าทายที่ ผมไม่ค่อยชีวิตผมคิดว่าการที่ผมที่จะเลือกเดินเส้นทางใหม่มันเป็นอีกหนึ่งการท้าทายในชีวิตของผมก็ ผมจะทำให้เต็มที่และก็สู้ เพื่อทีมสู้เพื่อคนไทย สู้เพื่อแฟนบอลครับ